หมอต๊อกแต๊กมั่นใจไอซ์รับมือได้ หลังเจอไอจีป่วน ใช้สามีร่วมกัน เชื่อเพื่อนดูดีแล้วก่อนตัดสินใจคบ พร้อมเป็นกำลังใจให้เสมอเพิ่งจะออกมาประกาศข่าวดีว่าไม่โสดแล้ว หลังแฟนหนุ่มชาวฝรั่งเศสสวมแหวนขอแต่งงานไปตั้งแต่เดือนตุลาคมที่ผ่านมา แถมด้วยข่าวดีเด้งสองที่กำลังตั้งท้องลูกคนแรกได้ สามเดือนกว่า แต่ล่าสุดเหมือนมีงานเข้าว่าที่คุณแม่คนสวย ไอซ์ อภิษฎา เครือคงคา เมื่อจู่ๆ มีไอจีป่วนแรงอ้างว่ากำลังแบ่งปันสามีกับดาราสาวอยู่ งานนี้ ข่าวสดบันเทิงออนไลน์ ไม่รอช้าติดต่อไปยัง หมอต๊อกแต๊กสี่ หมอดูคนสนิทชื่อดังที่เคยดูดวงให้ สาวไอซ์อย่างแม่นเป๊ะว่าจะได้สามีเป็นชาวต่างชาติ ที่สำคัญระบุชัดๆด้วยว่าจะเป็นคนฝรั่งเศส เพื่อสอบถามถึงประเด็นข่าวร้อนดังกล่าว โดย หมอต๊อกแต๊กกล่าวว่า มั่นใจว่าน้องรับมือได้ เราก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเป็นมายังไง แต่ที่ผ่านมาก็ได้ดูดวงน้องรู้ว่าน้องจะได้เจอเนื้อคู่ตามที่มีข่าวออกไป แล้วตอนนี้น้องท้องอยู่แต่ว่าสุขภาพจิตนางดีอยู่แล้ว เพื่อนๆข้างกายก็พร้อมซัพพอร์ต แต่ว่าส่วนตัวยังไม่มีโอกาสได้เจอผู้ชาย เคยเห็นแค่รูปประโยคที่ไอจีป่วนใช้บอกว่าใช้สามีร่วมกัน ซึ่งค่อนข้างแรง สำหรับเราเอาตรงๆก็รู้สึกไม่โอเคแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าความจริงเป็นยังไง อาจจะต้องรอให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่า เพราะตอนนี้น้องก็พักผ่อนอยู่กับสามี หลังบ้านหลังไมค์เราก็ยังไม่ได้คุยกัน แต่ไม่ว่าจะยังไงก็แล้ว แต่เชื่อว่าไอเองก็โตพอและผ่านอะไรมาเยอะ เขาก็น่าจะรับมือได้ อีกอย่างก่อนที่เขาจะคบใครเขาก็คงดูมาแบบละเอียดและหลังจากนี้จะดูดวงให้ไอซ์ต่อไหมว่าคบกับผู้ชายคนนี้แล้วจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้อาจจะไม่ได้ดูเพราะปกตินัดดูกันก็จะแบบสามเดือนหกเดือนทีหนึ่ง หรือถ้าน้องมีอะไรด่วนๆก็ต้องโทรมาแล้ว แต่อันนี้นางชินเราก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้มีอะไร ทุกวันนี้แอคเข้าหลุมอะไรก็เยอะไปหมด แล้วครั้งนี้ไอก็เลือกมาแล้ว อีกอย่างคือเขาไม่ได้พลาดแล้วท้อง เขาวางแผนอยู่แล้วว่าจะสร้างครอบครัว ดังนั้นรอบนี้น้องมีความสุขมาก และน้องก็แพลนไว้อยู่แล้วกับทางสามีตอนที่ดูดวงให้ไอว่าจะได้แฟนเป็นคนต่างชาติ รวมถึงระบุด้วยว่าเป็นคนฝรั่งเศส ตอนนั้นเห็นพื้นฐานดวงเลยไหมว่าผู้ชายคนนี้โอเค คือเราก็บอกน้องว่าเป็นคนต่างชาตินะ แล้วน่าจะเข้ามาเป็นคู่ มาแต่งงานใช้ชีวิตเลย เธออาจจะไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทย ไอก็บอกว่าจริงเหรอแล้วเป็นประเทศไหน เราก็เลยบอกว่าน่าจะเมืองน้ำหอม ฝรั่งเศส ผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเหมือนมีคนเข้ามา แล้วคนนี้ไม่ได้เข้ามาแบบมาจีบไอเลย แต่ผ่านเพื่อนไอมาแล้ว ผ่านคุณก้องไฮซาลอน มาดังนั้นเราก็คิดว่าเขาก็น่าจะแบบประมาณหนึ่ง แต่เรารู้ว่าตามดวงผู้ชายมีฐานะอยู่แล้ว แล้วก็โปรไฟล์ดี ดวงไอจะคบใครถ้าไม่เป็นพ่อไม่ก็ต้องเป็นคนต่างประเทศ ดังนั้นเราก็เลยแนะนำว่าตามดวงของไอต้องเป็นคนต่างประเทศแล้วและในฐานะที่เป็นทั้งหมอดู เพื่อน และพี่สาวคนสนิทอยากให้กำลังใจไอซ์ยังไงบ้าง จริงๆก็เป็นกำลังใจให้น้องไอและครอบครัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราก็เชื่อมั่นในตัวไอซ์เสมอว่าเข้มแข็งและฝ่าฟันมันไปได้ เพราะจริงๆที่ผ่านมามันก็อาจจะมีอะไรที่หนักหน่วงกว่านี้ก็ยังผ่านมาได้ อันนี้ก็คือว่าไม่ได้มีอะไรน่ากังวลค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องค่ะข่าวสดบันเทิงไอซ์ อภิษฎา